ดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบ้านดาวนำโชคอีกครั้งหนึงนะครับ กับผมนะครับ อาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธนนะครับ ผมในทีมงานของ อาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะครับของเรานะฮะ ก่อนจะเริ่มต้นกันนะครับ ในเรื่องของสังนะวันนี้ผมจะมาโชว์ในเรื่องของสังนะครับ เรามาดูกันในส่วนของ หนังสือก่อนนะครับ นี่คือเลขเด็ดตาทิพย์นะครับ เป็น ภูมิความรู้ของอาจารย์ต่ายนะครับที่ ท่านได้สั่งสมความรู้มากกว่า10 ปีนะครับ ในการที่จะ เกี่ยวกับตัวเลขนะฮะ มูลค่าเล่มนี้นะฮะ 2,500 บาทนะครับ ถ้าซื้อเล่มนี้เสร็จปุ๊บรับฟรีครับกำไลปีเสี้ยนะครับ นะฮะ กำไลปีเสี้ยเนี่ยมูลค่านะครับ 1,650 บาทนะครับ นะฮะที่ เราจะแถมให้ฟรีไปเลยนะครับสำหรับคนที่ซื้อเล่มนี้ในมูลค่า 2,500 บาทนะครับผมนะฮะได้รับเครื่องมงคลไปด้วยนะครับ เอานะครับทีนี้เนี่ย เป็นเรื่องของที่ผมจะมาให้เก็บความรู้เกี่ยวกับ วัตถุมงคลต่างๆนะครับ เรื่องของพิธีกรรมนะครับและสถานที่ เรื่องของศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะฮะ ท่านอาจจะเคยเห็นนะครับ เวลาที่พราหมณ์นะครับ ท่านทำพิธีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะขอนเล็กหรือขอนใหญ่ก็แล้วแต่เขาจะมีการเป่าสัง นะครับเป่าสัง ซึ่งการเป่าสังเนี่ยจะเป่ายากนิดนึงนะครับ มันจะต้องเป่าแบบ ให้ริมฝีปากกระเพื่อมไม่ให้มีลมออกมานะครับ มันจะออกแบบ อย่างเงี้ยครับ มันจะออกแบบอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเราเป่าแบบลมธรรมดามันก็จะแบบ เป่าอย่างเงี้ยไม่ออกนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราพยายามเป่าแบบให้มัน เป็นแบบทรัมเป็ตนะครับ มันก็จะ เดี๋ยวผมลองดูนะ ผมก็เป่าไม่เก่งนะ ไม่รู้มันจะออกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะเป่าให้ฟังดู เนี่ยครับมันต้องใช้ริมฝีปากในการกดลมให้แน่นแล้วก็ จะประมาณนี้นะครับ นี่การเป่านะครับแนบริมฝีปากให้แน่นนะฮะ แล้วก็กดแล้วให้ลมมันรีดออกไป ต้องหาเหลี่ยมให้เจอด้วยนะครับ ซึ่งขอนแต่ละขอนเนี่ยก็จะมีเหลี่ยมของมันนะฮะ อันนี้จะเป็นขอนของผมนะครับ ส่วนของอันนี้จะเป็นของท่านอาจารย์ต่ายนะฮะ อันนี้ผมไม่กล้าเป่านะ แต่เสียงดีมากนะเมื่อกี้ท่านอาจารย์ต่ายเป่านะครับ เสียงดีมากนะฮะ ทีนี้ ถามว่าสังสำคัญอย่างไรอ่ะนะฮะ อันนี้ผมไปโมมาด้วยนะอันนี้ทองแปะเห็นนะเพื่อความสวยงามนะครับ แปะของผมเองนะฮะ สังแต่ละใบเนี่ยหรือแต่ละขอนเราจะไม่เรียกสัง เป็นหน่วย ใบหรือลูกนะครับ เราจะเรียกเป็นขอนนะฮะ สังเป็นขอนเนี่ย ของผมเนี่ยจะขอนเล็กหน่อยนะครับ แต่ผมชอบนะ เพราะวันนะเขาสวยนะครับ ทีนี้ สังสำคัญอย่างไรอ่ะ ในคติความเชื่อของพราหมณ์นะครับโดยรูปลักษณ์ปฏิมานวิทยา นะฮะของพระนารายณ์เนี่ยท่าน จะประกอบด้วยอาวุธของท่านจะมี4อย่างนะครับคือตรี คทา จักรแล้วก็สัง จริงๆแล้วเนี่ยคือนี่คือเคล็ดความเชื่อของคนไทยนะครับตรีคทาจักรสังจริงๆแล้วพระนารายณ์ในคติความเชื่อของอินเดียนะจะเป็น คทา จักรสังและดอกบัวนะครับท่านจะไม่ถือตรีเพราะคนที่ถือตรีผู้ที่ถือตรีเนี่ยคือพระศิวะเทพหรือตรีศูลนั่นเองนะฮะ พระนารายณ์ในคติความเชื่อของไทยเนี่ยแล้วจะเป็นโขนละครในคดีก็จะถือตรีคทาจักรสัง นะครับก็เอาไปเป็นอาวุธของสี่ยอดกุมารนั่นเองนั่นคือตรีคทาจักรและสังนะฮะทีนี้ สังเป็นอาวุธอย่างไรล่ะนะครับ เท่าที่ผมสืบหามาได้นะครับจากการอ่านหนังสือด้วยก็ดีจากอะไรด้วยก็ดีเนี่ย เป็นอาวุธเกี่ยวกับเรื่องเสียงครับ ประมาณเป่าไปแล้วตายหมด ถูกพลังเสียงพลังงานระเบิดโซน่าทำลายโสตประสาทตายหมดเลย นะครับคนที่เป็น ยักษ์เป็นหมู่มารทั้งหลายแหล่เนี่ยก็จะถูกพลังโสตประสาทของเสียงที่เป็นมงคลเนี่ยของสังเนี่ยที่มีพระเวทอยู่เนี่ยครับทำลายล้างจนหมดสิ้นนะครับซึ่งประมาณว่าถ้าเกิดพระศิวะพระนารายณ์ท่านเป่าทีเดียวนี่คงจะตายกันหมดแบบ ถล่มทลายจักรวาลกันหายกันไปเลยทีเดียวเชียวนะฮะ แล้วทีเนี้ยเราก็มาถามว่าอ้าวแล้วสังมายังไงประวัติคืออะไรประวัติคืออะไรถูกไหมครับ จะกล่าวไปจนถึงสมัยพระเวทนะฮะก็คือเขากล่าวว่าพระศิวะเนี่ยนะครับท่านได้มอบตำแหน่ง ผู้นำนะครับ ในการสร้างทั้งหมดเนี่ยให้กับพระพรหมนะฮะอันนี้คือนิกายที่ศิวะเป็นใหญ่นะนิกายไสยวนิกายนะครับว่าเรียกศิวะปุรณะเนี่ยท่านบอกว่าท่านได้มอบตำแหน่งเนี่ยให้กับพระพรหมพรหมก็จะมีหลายคนนะครับ พรหมก็จะเป็นพรหมธาดานะครับคือผู้นำแห่งพรหมทั้งหมดหรือพระพรหมสีหน้าที่เราเห็นนี่แหละนะฮะ ทีนี้พระพรหมเนี่ยคือผู้ที่รจนาคัมภีร์พระเวทครับ นะฮะในคติอินเดียกับคติไทยเหมือนกันคือท่านคือผู้ที่พิจารณาคัมภีร์พระเวท นะครับพิจารณาคัมภีร์พระเวทเพราะฉะนั้น คัมภีร์พระเวทเนี่ย เมื่อพระพรหมท่านรจนาแล้วเนี่ยท่านก็จะเอาคัมภีร์พระเวทเพราะคัมภีร์พระเวทเนี่ยคือคัมภีร์ที่รวมสรรพวิชามนต์คาถา สรรพวิชาทั้งหมดแห่งจักรวาลไว้ในคัมภีร์เล่มเดียวนะฮะในความเชื่อสมัยนั้น ถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์นะครับถือว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์ถือว่าเป็นของที่ ถ้าผู้ใดได้อ่านได้ครอบครองได้อ่านโองการนั้นก็จะมีพลังอำนาจมีอำนาจวาสนาเกิดขึ้นนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้น การที่อ่านคัมภีร์พระเวทเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่ใครๆก็อยากจะได้ไว้อ่านนะครับผมทีนี้เผอิญเขาว่ามีพรหมอยู่รูปหนึ่งนะฮะท่านรู้สึกแบบว่าโอเคอาจจะเริ่มจากความอิจฉานะครับ ที่แบบโหทำไมพระพรหม ตนองค์นี้พระพรหมธาดาท่านถึงได้ไปนะอะไรอย่างเงี้ย เผอิญ พรหมท่านนี้ก็เลยจำลองแปลงกายตัวเองเป็นสังนะครับ แล้วกลืนพระเวทเข้าไป นะฮะ เอาพูดง่ายๆคือ พระพรหมท่านสรงน้ำอยู่เขาว่าเรื่องราวคือพระพรหมท่านอาบน้ำอยู่ท่านก็วางคัมภีร์พระเวทไว้ริมตลิ่งนะฮะ แล้วพรหมท่านนี้ก็เลยไปหยิบมาแล้วก็แปลงกายเป็นสังแล้วก็ใส่ปากตัวเองแล้วก็มุดลงไปในน้ำ นะครับ เดือดร้อนถึงพระพรหมขึ้นมาจากฝั่งเอ้าคัมภีร์พระเวทหายทำไงดีล่ะก็ไปฟ้องพระศิวะ พระศิวะก็บอกอ้าวเรื่องนี้เราจัดการไม่ได้ต้องให้พระนารายณ์เป็นคนช่วยจัดการ เพราะหน้าที่ในการรักษาทุกสรรพสิ่งคือพระนารายณ์นะครับ พระพรหมก็ตามฟอร์มนะครับผมไปบอกพระศิวะพระศิวะก็บอกว่าพระนารายณ์ช่วยหน่อย นะฮะ พระนารายณ์ก็เลยจำแลงกายเป็นปลานะครับ เราเรียกปลานี้ว่ามัจฉาวตารนั่นเองนะครับซึ่งก็คือหนึ่งในนารายณ์10 ปางที่สำคัญก็คือการแปลงตัวเองเนี่ยเป็น มัจฉาวตารหรือมัจฉาอวตารนะฮะ นั่นเองนะครับซึ่ง พระองค์ก็นำน้ำลงไป นะครับแล้วก็ไปเจอเนี่ยสังเนี่ยที่เป็นพรหมเนี่ยอยู่ในน้ำนะฮะ ท่านบอกว่าท่านจงคืนคัมภีร์พระเวทมาเถิดนะเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่มีตำรับตำราไว้ร่ำเรียนกันสังก็ไม่ยอมคืนนะครับผมไม่เรากินเข้าไปแล้วเราซึมซับมันเข้าไปแล้วเราไม่คืนหรอก พระนารายณ์ก็เลยบอกเอาได้ไม่คืนใช่ไหมพระองค์ก็เลยใช้พระกรของท่านนะครับ นี่นะสังเป็นงี้นะ ล้วงเข้าไป ล้วงเข้าไปเลย ล้วงเข้าไปในปากสังแล้วก็แงะออกมา <laughs> โหดร้ายนิดนึงนะบีบคือฉีกปากออกมาเลยนะครับแล้วเอามือเนี่ยล้วง หยิบคัมภีร์พระเวทขึ้นมาจากสัง นะฮะ เพราะฉะนั้นหอยสังที่แท้จริงนะครับจะต้องมีสิ่งนี้ อยู่ ก็คือ ริ้วพระนารายณ์นั่นเองหรือนิ้วพระนารายณ์หรือรอยนิ้วพระนารายณ์นั่นเองครับผมนี่คือหอยสังอินเดียแท้ต้องมีริ้วพระนารายณ์อยู่นะครับตรงนี้จะเป็นริ้วนูนๆเหมือนกับเป็นเงี้ยงขึ้นมานะครับแต่ว่าจะเป็นคลื่นเป็นลอนเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่พระนารายณ์ท่านทิ้งไว้ ตอนที่ท่านดึงคัมภีร์พระเวทออกมานะครับแล้วเนื่องจากสังเนี่ยเป็นพรหมนะครับ พรหมเนี่ยได้กลืนคัมภีร์พระเวทไปแล้วก็ คัมภีร์พระเวทเนี่ยก็ได้ซึมไปในสังแล้วนะฮะ ซึมเข้าไปในสังแล้วคือพูดง่ายๆคือสังก็ซึมคัมภีร์พระเวทเข้าไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ก็เลยกลับกลายเป็นว่า คัมภีร์พระเวทเนี่ยก็อยู่ในสังด้วย เพราะฉะนั้น พระนารายณ์ท่านก็เลยบอกอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันในเมื่อท่านรู้สึกว่าแบบ นะไหนๆท่านก็กลืนเข้าไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้น เราก็เลยให้พรท่านไว้แล้วกันนะว่าต่อไปนี้นะครับสิ่งไรก็ตามที่ลอดผ่านออกมาจากสัง นะฮะ สิ่งนั้นจะเป็นมงคลถึงที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าท่านจะเอาน้ำใส่ลงไปท่านจะเป่าเอาลมออกมาหรือแม้แต่เสียงที่ออกมาเนี่ยสิ่งที่ออกมาเหล่านั้นเนี่ยจะทำลายความชั่วร้ายทั้งปวงได้ปัดเป่าเสนียดจันไร ปัดเป่าความไม่ดีนะครับ ทำให้มีแต่ความสุขความเจริญในพื้นที่นั้น พราหมณ์เนี่ยท่านเลยต้องใช้ สังเนี่ยในการเป่านะครับเพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้ายให้พิธีนั้นเป็นมงคลนั่นเอง ประกอบร่วมกับบันเดาะแต่ผมไม่ได้เอาบันเดาะมาให้โชว์ให้ดูนะคือกองที่มี2ด้านนะครับซึ่งกองอันนั้นเนี่ยเป็นกองของพระศิวะพระศิวะท่านโปรดเสียงบันเดาะนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้หมายถึงพระนารายณ์บันเดาะก็หมายถึงพระศิวะเพราะฉะนั้นการเขย่าการสั่นบันเดาะหรือการเป่าสังเนี่ยก็หมายถึงการบูชาเทพให้ครบนั่นเองนะครับทำให้ครบตามธรรมเนียมนั่นเอง แล้วการเป่าสังเนี่ย เหตุใดทำไมถึงอ้าวแล้วทำไมเป่าสังแล้วทำไมบ้านคนรวยมักจะมีสังเก็บไว้ เนื่องจากเขาบอกว่า สังเนี่ยนะครับ เป็นสถานเป็นนอกจากความเป็นมงคลเนี่ย นะครับสังเนี่ยจะนำพามาซึ่งความร่ำรวยโชคลาภวาสนา ถ้าผู้ใดได้เป่าบ่อยๆเป็นประจำนะซึ่งต้องหัดหน่อยนะผมก็ไม่ได้เก่งนะก็คือเมื่อกี้ลองปัดจะเป่าติดก็สักพักเลยก็คือ เพื่อที่จะให้ความเป็นมงคลเกิดขึ้น นะครับในสถานที่นั้นและจะนำพามาซึ่งเงิน นำพามาซึ่งทอง นะครับแล้วเขาบอกว่า พระนารายณ์เนี่ยก็เป็นสามีสวามีของพระแม่ลักษมีด้วย ซึ่งพระแม่ลักษมีเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งการเงินการทองครับ เพราะฉะนั้นสิ่งไรก็ตามที่มีรอยตำหนิแห่งศิวะแห่งนารายณ์เทพเนี่ยติดไว้เนี่ย ก็จะย่อมสื่อถึงพระแม่ลักษมีได้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นสังก็เลย สื่อถึงความร่ำรวยได้ด้วยครับ แล้วสังเกตดูครับว่า มักจะอยู่ในบ้านของคนมีเงินจริงๆนะครับถ้าที่ผมสังเกตมานะครับหรือว่าคนที่มีโชคลาภวาสนานะครับอย่างขอนนี้เนี่ย บอกได้เลยว่าสวยมากมากนะฮะ ผมเห็นครั้งแรก ผมต้องแบบโห ท่านอาจารย์ต่ายได้มาสวยมากมันจะเหมือนงวงช้างเลยเห็นไหมฮะ นะฮะแล้วสีใสทุกท่านดูสีจะไม่กระดำกระด่างนะครับจะไม่ด้าน เป็นสีใสนะครับและขาว อวบนี่อวบของผมขอเล็กนะ ยังเล็กนะไม่เท่าไหร่นะเห็นไหมความอวบอวบอูมนะครับท้องใหญ่ ท้องใหญ่ นะฮะโค้งนะครับตรงนี้โค้งนะแล้วริ้วพระนารายณ์ครับผมริ้วพระนารายณ์ชัด ชัดมากนี่ลึกเข้าไปถึงนี่เลยนะสุดเลยนะ ครับ ตามที่ผมทราบนะครับก็คือ ถ้าอาจารย์ต่ายท่านก็ ใช้ <laughs> เซนส์เลือกเลยนะครับผมยังคงท่านเลือกมาได้เยี่ยมมากเลย ท่านก็ถ้าไม่ได้อะไรนะท่านก็จับท่านชอบท่านก็ดึงมาเลยท่านก็ซื้อมาเลยถามท่านเมื่อกี้นะฮะบอกท่านได้มายังไงนะครับสวยมากนะสวยมากนะฮะผมไม่ได้บอกสวยธรรมดานะสวยมากนะครับ ใส แล้วก็ตรงนี้ครับริ้วพระนารายณ์มีสีอมชมพูนะครับเนี่ยของผมก็มีเหมือนกันเห็นไหม จะสีอมชมพูนะครับแล้วเปลือกก็ใส แต่ของผมนี่ยังด้านนะนี่ยังมีด้านๆนะเห็นไหม ไม่ได้อวยนะครับไม่ได้อวยลูกพี่นะ <laughs> ยังมีด้านๆเห็นไหมแต่ของท่านอาจารย์ต่ายนี่คือใสเลยครับผมใสเลยนี่สวยเลยครับผมนี่คืองามเลยเป็นใบที่สวยมากใบหนึ่งที่ผมเห็นเลย นะครับแล้วก็ขนาดกำลังพอเหมาะกับสุภาพสตรีซึ่งของผมว่าอันเนี้ยเล็กไปนะครับแต่ผมเปรี้ยวผมอยากเป่าได้นะจริงๆขอนเล็กจะเป่ายากกว่าขอนใหญ่นะฮะ นะครับแต่ว่าผมอยากลองเป่าได้ดูแล้วก็เป่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับเสียงก็เล็ก แต่จิ๋วแจ๋วเหมือนกันนะเล็กเล็กนิดเดียวนะครับแต่ว่าขอเล็กนิดเดียวเนี่ยเทียบกันเลย ขอเล็กนิดเดียว แต่เสียงกังวาน นะครับ ทีนี้ แล้ว สังมีกี่แบบล่ะ จริงๆสังเนี่ยจะมี2แบบนะฮะ อย่างเงี้ยเราเรียกว่าสังเวียนซ้ายนะครับ ก็จะเวียนซ้ายนะครับ ก็ข้างในก็จะเวียนซ้ายนะครับเวียนซ้ายนะอย่างนี้เวียนซ้ายนะ แต่ถ้าเวียนขวาเมื่อไหร่นะครับถ้าด้านนี้นะ สลับกลับมาอยู่ด้านนี้เมื่อไหร่นะเราเรียกสังเวียนขวานะครับหรือสังทักษิณาวัตรนะฮะอันนี้เรียกอุตรวัตรนะครับเวียนซ้ายถ้าทักษิณาวัตรเนี่ย ขอนหนึ่งเราไม่เรียกว่าขอนเรียกเป็นองค์อันนั้นจะเรียกมหาสังนะครับขอนหนึ่ง5 ล้าน อันเนี้ย1,920 บาทท่านสามารถหาซื้อได้ อันนี้น่าจะหลากหลายพันนะครับใสๆอย่างนี้สวยๆอย่างนี้หลายพันนะ หลักหมื่นก็มีนะครับหลักแสนก็มี นะฮะแต่ ถ้าเป็นสังทักษิณาวัตรเมื่อไหร่ถ้าตรงนี้หนึ่งเขาว่าล้านใบใบเดียวนะครับ จะมีมูลค่าสูงถึงใบละ5 ล้านหรือ10 ล้านบาท นะฮะ ซึ่ง เข้าใจว่าจะมีอยู่แต่ในพระบรมมหาราชวังอยู่2ขอนหรือ2องค์หรือยังไงเนี่ยผมไม่แน่ใจนะในวัดก็คือจะมีอยู่ที่พระบรมมหาราชวังนะครับ แล้วก็หมอดูที่มีชื่อเสียงโด่งดังท่านหนึ่งมีไว้ในครอบครอง1ใบนะฮะแล้วก็อยู่ในบ้านของอดีตข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งอีกองค์หนึ่งนะครับมหาสัง นะฮะอาจจะมีองค์หรือ2องค์แล้วก็กระจายอยู่ตามบ้านเศรษฐีฮะเพราะฉะนั้นผู้ใดมีสังไว้ครอบครองฮะการันตีอย่างหนึ่งเลยฮะ รวยฮะรวยนะฮะท่านจะเป็นคนที่มีเงินมีทองนะครับเคสนี้ไม่ค่อยมีใครทราบกันนะ เท่าที่ผมสังเกตดู คือ ไม่มีใครมีสังให้บูชานะครับ เสมือนกับคนที่บูชาพระนารายณ์ไม่ได้บูชาในต้นกะเพรานั่นแหละครับ มันเป็นธรรมเนียมของอินเดียเขานะครับอย่างคนบางคนบูชาพระศิวะเทพใช้ใบมะตูมอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าอ่ะเฮ้ยแล้วทำไมต้องใช้ใบมะตูมล่ะ อะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องเอาใบมะตูมเหน็บหูไว้เวลาไปเจิม เวลารับตำแหน่งข้าราชการเวลาตำแหน่งสำคัญสำคัญทำไมต้องเอาใบมะตูมเหน็บหูไว้สังเกตไหมเคยเห็นไหมครับในรูปในเวลาที่เขารับตำแหน่งกันในรั้วในวังเขาจะมีใบมะตูมเหน็บหูไว้ข้างหนึ่งปุ๊บเพราะใบมะตูมนั้นเปรียบเสมือนใบไม้ที่เอาไว้บูชาเทพครับผม นะครับพระศิวะท่านโปรดให้บูชาท่านด้วยใบมะตูมแล้วก็น้ำนม นั่นเอง ส่วนพระศิวะเทพเนี่ยให้ใช้ใบกะเพราครับ ใบกะเพรานะครับว่าใบกะเพราเนี่ย เดี๋ยวผมจะหาตำนานเรื่องนี้มาให้นะถ้าจำไม่ผิดแล้วรู้สึกจะเป็นตำนานเกี่ยวกับเทพนี่แหละว่าท่านนารายณ์ท่านให้พรว่าต่อไปนี้จะใช้ใบกะเพราเนี่ยจะได้รับการใช้บูชาเสมอเหมือนกับบูชาด้วยให้ใบกะเพรานั้นใช้ในการบูชาเรานะครับเพราะฉะนั้นผู้ใดก็ตามที่เวลาไปตามโบสถ์พราหมณ์เสาชิงช้านะฮะ ท่านก็จะเห็นคนนำใบกะเพรานะครับมาตั้งไว้เต็มเลยมาแก้บนมาอะไรอย่างนี้นะครับเป็นต้นนะ สังขรนี้ผมได้มาจากร้านข้างๆโบสถ์พราหมณ์นะครับ ขออนุญาตไม่พูดชื่อร้านเนาะถ้าอยากรู้ inbox มานะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นโฆษณาทางอ้อมนะฮะ ขอนเนี้ยผมได้มาจากร้านข้างๆโบสถ์พราหมณ์นะครับโบสถ์พราหมณ์เสาชิงช้า สถานที่นั้นสถานที่ที่ผมว่ามีพลังแห่งเทพอยู่เยอะมากเลยนะ ในประเทศไทยนะ โอเคพระพรหมเอราวัณนี่ใช่นะจุดหนึ่งนะฮะ พระแม่ลักษมีบนเกสรทาวเวอร์อีกองค์หนึ่งนะฮะ แล้วพระศิวะเทพตรงปิ่นเกล้าอีกองค์หนึ่งนะครับสามที่นี้นะที่ผมนอกจากที่เรารู้จักกันคือวัดแขกกับ โบสถ์พราหมณ์เสาชิงช้าแล้วนะแต่ในความรู้สึกผมนะ วัดแขกสีลมเนี่ย เทวสตรีจะชัดมากนะครับพระแม่อุมาพระแม่ลักษมี พระแม่ปราวพระแม่สรัสวดีจะชัดมากแต่ถ้าเกิดว่ามาทางฝั่งโบสถ์พราหมณ์เสาชิงช้าเนี่ย องค์มหาเทพทั้งสามชัดมากนะครับ มีตั้งแต่พระพรหมท่านพระศิวะพระพิฆเนศพระนารายณ์นะครับ ท่านใดที่อยากจะไปช่วงนี้เขาปิดนะฮะเขาสงวนให้พราหมณ์ไปทำพิธีนะครับผมเพราะว่าท่านพระราชครูวามเทพมุนีท่านอยู่ถึงตรงนั้นนะฮะต้องให้ท่านทำไปก่อนเพราะว่า ท่านต้องมีภารกิจที่ต้อง เข้าออกเดินทางเยอะนะครับเลยต้องให้ท่านตอนนั้นทำไปก่อนนะฮะ ก็ ไปสักการะท่านได้ครับคือเขาเปิดแต่ไม่ให้เข้าไปข้างใน นะครับผมก็รออยู่ว่าเมื่อไหร่โควิดหมดผมจะเข้าไปนั่งสมาธิสักหน่อยนะเจริญภาวนาตรงนั้นสักนิดหนึ่งรับพลังงานเทพนะฮะท่านไหนว่างท่านควรจะต้องไปนะครับผมถ้าท่านจะบูชาสายเทพนะฮะ ก่อนที่ผมจะได้ขอนนี้มาเนี่ยผมไปตั้งจิตอธิษฐานมานะครับผมบอกว่า โอมหาเทพขอให้ประทานสังที่เหมาะกับตัวผมให้ผมหน่อย นะครับนะฮะ แล้วก็ผมก็ไปเช่าเลยผมก็หยิบเลยผมก็เอ้ยรู้สึกว่ามันเหมาะกับเรานะครับถึงแม้จะเล็กบ้างนะฮะแต่ว่าก็เหมาะกับเราดีครับผมว่ามันรู้สึกชอบนะฮะ เพราะว่า ถ้าใบใหญ่กว่านี้ที่เอาไว้เป่าในการทำพิธีเนี่ย ก็ว่าจะชอบเพิ่มเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวอาจจะเอาไว้รดน้ำสังนะครับไว้รดน้ำสังนะครับเป็นสังที่ผ่านพิธีมาแล้วเพราะว่าผมใช้ในการทำพิธีนะครับแล้วก็สี วรรณะทุกอย่างเนี่ยผมรู้สึกชอบนะฮะ แต่ถ้าสวยเลยเนี่ยต้องแบบนี้นะฮะสีต้องใสนะครับ ไม่มีตำหนินะครับไม่มีรอยแตก สีใสมีตำหนิไม่มีรอยแตกนะครับ นะฮะแล้วก็ ถ้าอยากรู้มีโลหรือเปล่าขอโทษนะฮะขออนุญาตจับนี้นะฮะ นะฮะนี่คือมีลมออกแน่นอนนะครับ มีลมออกแน่นอนนะฮะ สวยมากฮะสังใบนี้สวยมากนะครับอันนี้ผมยอมรับว่าสวยจริงๆนะครับเห็นมาหลายของหลายท่านแล้วก็ยังไม่เจอที่สวยแบบนี้นะฮะอันนี้ของท่านอาจารย์ต่าย ครับแล้วก็ทำให้ เกิดความวัฒนาถาวรขึ้นนะครับ นะฮะ ในการบูชาไว้นะครับของนี้นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับการที่ท่านมีบูชาเนี่ยท่านก็เป่านะครับท่านจะหัดจะเป่าเขาจะเป่าคล้ายๆทำเป็ดคล้ายๆเครื่องทองเหลืองนะครับก็คือ ไม่ใช่เป่าแบบขลุ่ยก็คือใช้ลม จะใช้แบบ อย่างเงี้ยครับคือให้ลมมันออกมาแบบบีบให้ลมออกมานะมันก็จะแบบเสียงก็จะแบบเหมือนเป่าแบบ เหมือนเป่าเครื่องทองเหลืองครับมันก็จะแบบ นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับก็คือให้บีบให้ลมให้ปากกระเพื่อมแล้วก็เข้าไปในรูสังตรงนี้นะครับมันก็จะเป่าวูดออกมาได้ยาวแล้วก็เสียงจะกังวานนะครับใส นะฮะ ซึ่งหัดหน่อยครับผมก็ คือขอเล็กครับจะเป่ายากนิดนึงผมก็เลยต้องหาเหลี่ยมมุมนิดนึงเวลาไปทำพิธีหรือเวลาเป่าให้เขานะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ย เสียงตรงนี้เนี่ยหรือน้ำที่ออกมาเนี่ยจะเป็นมงคลนะครับ แล้วก็เราให้เป่าเชิญเทพมาว่านี่คือสัญญาณนะที่ให้องค์เทพทั้งหลายแหล่ลงมาสถิตในพิธีนะครับของเราให้เรียบร้อยให้เกิดความวัฒนาถาวรยิ่งขึ้นไปนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านใดเนี่ยพอจะมีสตุ้งสตางค์นะครับหรือพอที่จะสามารถที่จะ หาตรงนี้ได้นะครับผมแนะนำว่าให้มีสักไว้ในครอบครอง นะแน่นอนนะส่วนใหญ่บ้านคนรวยครับ มีทุกคนฮะ สังเนี่ยฮะ นะฮะแล้วขอนหนึ่งค่อนข้างราคาสูงด้วยผมบอกเลยนะครับแต่อยู่ที่ความเพียรของท่านนะครับเพราะขอนที่ผมขอมาผมบอกเลย ผมบอกว่าผมตั้งจิตอธิษฐานถึงองค์มหาเทพของพระนารายณ์เนี่ยว่า องค์พระนารายณ์ผมไม่ได้มีสตุ้งสตางค์เยอะนะ ผมขอให้ผมได้สักขอนหนึ่งเถอะผมก็ไปทำพิธีมาแล้วเขาก็ประทานให้ผมมานะฮะ ก็คือผมไปเช่านั่นแหละแต่ว่าเรารู้สึกได้เลยว่า เฮ้ยท่านให้เรามาจริงๆนะครับเพราะเงินที่ผมเช่าขอนตังขอนเนี่ย ได้มาจากการที่เขา จิตศรัทธาให้มานะครับ ผมก็ต้องทำตามที่ด้านวาจาไว้คือถ้าผมได้เงินมาผมก็จะนำไปเช่า สังนะฮะไว้สำหรับเป่าบูชาท่านทุกเช้า นะครับผมทำไม่เคยขาดเลยนะ ก็คือตั้งแต่ได้มาเนี่ยผมก็เป่าตลอดนะครับ ความเชื่ออยู่ที่ศรัทธาศรัทธาอยู่ที่ความเพียรนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านอยากจะ ได้แค่ไหนแล้วท่านได้มาแล้วท่านไม่ได้บูชาท่านไม่ได้ ตรงจุดนั้นเลยเนี่ย ของที่ได้มาเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สำแดงผลนะฮะเฮ้ยทำไมได้มาแล้วทำไมเราไม่เห็นดีขึ้นเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้าท่านมีไว้บูชาในบ้านก็ดีนะครับเป็นสิริมงคลแก่บ้านแก่ตัวท่านแต่ว่าท่านควรจะต้องนำติดตัวไปบ้างนะครับในบางโอกาส นะฮะโอกาสสำคัญสำคัญท่านควรนำติดตัวไปบ้างนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวท่านจริงๆนะฮะผมอธิษฐานจิตนะครับหลายๆอย่างนะครับแล้วก็ เห็นผลจากการที่มีสังมีบันเดาะเนี่ยนะฮะเดี๋ยวคราวหน้าผมจะหยิบบันเดาะมาให้ดูนะครับว่ากองบันเดาะเป็นยังไงนะครับอาจจะไม่คนที่ทางสายพุทธเขาอาจจะบางท่านอาจจะยังไม่เห็นว่าเอ๊ะมันคืออะไรแล้วทำไมพราหมณ์ต้องไว้ใช้ต้องไว้เป่าต้องไว้ทำอะไรพวกนี้นะครับ นะอันนี้ก็ไปเก็บความรู้อันหนึ่งครับเก็บความรู้อันหนึ่ง ผู้ใดสนใจจะเช่าหรืออยากจะเช่าหรืออยากจะปรึกษาเรื่องการเช่าสังซื้อสังนะครับ ปรึกษาได้นะครับโทรมาได้นะครับโทรมาสอบถามกันได้นะครับแล้วก็ช่องทางติดต่อของผมเนี่ยก็จะเป็นนี่นะฮะ อาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธนนะครับ 0816174588 นะครับ อาจารย์โอ๊ตโหรฝั่งธน 0816174588 นะฮะ แล้วก็ ID Line นะครับ JUDOBJJ JUDOBJJ นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นความรู้ตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยววันหลังผมจะนำเสนอเกี่ยวกับอาวุธเทพนะครับ ที่บางคนงงว่าศรพรหมาสตร์คืออะไรแล้วได้ยินตามในหนังอินเดียใช่ไหมครับศรพรหมาสตร์คืออะไร ศรปศุปัตคืออะไร ศรวิษณุปานันคืออะไรนะครับศรของพระนารายณ์เป็นยังไง เกาโมทกีคืออะไรจากสุทัศนจักรนะครับ หรือแม้แต่ตีศูนย์ของพระศิวะเนี่ยคืออะไรนะฮะอาวุธของเทพแต่ละองค์เนี่ยวัชระของพระอินทร์อย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เอาเรื่องพวกนี้มาพูดให้ฟังนะครับ แล้วก็ รวมถึงของวิเศษต่างๆที่อย่างคาถายมทันอย่างเงี้ยนะฮะของท่านยมราชนะครับ แว่นฟ้าของพี่เพกหรือแม้แต่ จะเป็นบุษบกแก้วนะครับของท้าวกุเวน นะฮะหรือกุเปรันนั่นเองนะครับ ก็จะนำมาบอกให้ฟังว่ามันคืออะไรชาวบางทีบางคนก็บอกว่าบุษบกแก้วที่ลอยได้เป็น UFO นะผม ก็บางคนก็เชื่ออย่างนั้นนะผมก็เชื่อว่ามันต้องมีพลังงานบางอย่างเกิดขึ้นในอดีตนะครับมันไม่มีอะไรที่จะเกิดขึ้นมาด้วยตัวมันเองนะครับ หรืออาจจะสอดแทรกเก็บเกี่ยวกับสถานที่บางอย่างนะฮะซึ่งเราเชื่อว่ามีพลังอยู่นะครับเกิดจากการสรรสร้างของเทพเจ้าเนี่ยในอินเดียเนี่ย ก็จะนำมาบอกเล่าให้ฟังนะครับรวมถึงเครื่องรางของขลัง นะครับแต่วันนี้เนี่ยเผอิญว่าเพิ่งได้มาใหม่เห่อ กำลังเห่อก็เลยเอามาโชว์ให้ดูนะฮะถ้าอาจารย์ต่ายก็เลยเอาของท่านมาให้ฉันได้ดูด้วยนะฮะ เพราะงั้นเวลาเลือกนะฮะต้องเลือกที่เป็นแบบนี้นะฮะใสๆนะครับ มนๆใสๆอ้วนป้อมกลมเหมือนงวงช้างเห็นไหมฮะ บางทีดูไปคล้ายๆพระพักตร์พระพิฆเนศนะฮะดูดีๆนะฮะเห็นไหมฮะ กลมๆกล้องป้อมนะครับแล้วริ้วพระนารายณ์ต้องชัด นี่อย่างนี้นะครับจับได้เลยเห็นไหม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม เรียนเก็บความรู้นะฮะวางไทยดี <laughs> ลาไปก่อนนะครับแล้วก็ถ้ามีอะไรจะติดต่อสอบถามผมหรือเรื่องเกี่ยวกับการเช่าสังซื้อสังความรู้ในการเลือกสัง บอกได้นะครับแต่ทุกครั้งถ้าท่านจะไปเองผมแนะนำว่าท่านต้องไปไหว้บูชาเทพเจ้าก่อนนะครับเพื่อให้ท่านเปิดทางให้ท่านได้สังที่ท่านต้องการ นะฮะมีหลายราคานะครับสามารถไปเลือกได้ นะครับถ้าไงวันนี้เนี่ยผมขอกราบลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ